มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วงคาราบาวสะเทือนใจ พี่เล็กเผย แฟนคลับขอดูคาราบาวครั้งสุดท้ายก่อนจะมองไม่เห็นตลอดชีวิต ไม่มีใครไม่รู้จักวงชื่อดังในตำนานอย่างคาราบาว ถือเป็นวงดนตรีในตำนานจริงๆ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนชื่นชอบอย่างมากมาย ไม่ว่าจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนแฟนๆก็เต็มหน้าเวทีส่งกำลังใจให้พี่ๆวงคาราบาว ล่าสุดทั้งวงนะคะ ได้ออกรายการชื่อดังรายการหนึ่งเพื่อมาอัปเดตชีวิตหลังจากไม่ได้เห็นอยู่หน้าจอมานานมากๆค่ะ ทั้งพี่แอดพี่เล็กพี่เทียรี่ ยังคงนำทีมหยิบเอาเทปคาสเซ็ตของหายาก ตั้งแต่อัลบั้มแรกมาให้ดูด้วยกันค่ะ และอัลบั้มที่สร้างตำนานยอดขายทะลุ 5 ล้านตลับเพลงฮิตมากมาย สาวกเพื่อชีวิตมีอยู่ทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ ทำเอาแฟนคลับจำนวนมากที่ยังคงชื่นชอบในเสียงเพลง พี่เล็กยังเผยว่าของผมมีอยู่เรื่องหนึ่งคือ ผมชอบเขียนเฟซไง คนเข้ามาเม้น เดี๋ยวจะเดินทางจากจังหวัดหนึ่งเข้ามาผ่าตานะ เสร็จแล้วจะดูคาราบาวเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะตาบอด ก่อนที่ตาจะมองไม่เห็น ผมตกใจมากเลย เราก็ทั้งปลื้มใจ ทั้งสะเทือนใจในคราวเดียวกันผสมกันเลยนะ เขาสู้ขอเป็นครั้งสุดท้าย ที่ได้ดูคาราบาวตัวเป็นๆ เราควรจะซ้อมให้หนักเลยนะรี่ พวกเราน่ะ วงคาราบาวสะเทือนใจ พี่เล็กเผยแฟนคลับขอดูคาราบาวครั้งสุดท้ายก่อนจะมองไม่เห็นตลอดกาล ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ